ในประวัติศาสตร์ของเอเชียนเกมส์ทีมลมกรดผลัด สี่คูณหนึ่งร้อย เมตรของไทยเราเคยสร้างผลงานลือลั่นมาแล้วมากมายนะครับ โดยเฉพาะทีมชายเนี่ยเคยได้แชมป์ถึง ห้า สมัยด้วยกันในขณะที่ทีมลมกรดหญิงก็เคยได้แชมป์มา สอง สมัยได้เหรียญทองอยู่ สอง ครั้งนะครับ ทีมชาย ห้า ครั้งที่ได้เหรียญทองเนี่ยสามครั้งแรกเป็น สาม สมัยติดต่อกันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ที่กรุงเทพมหานคร ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ที่กรุงเตหะรานและกลับมาปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ที่กรุงเทพมหานครอีกครั้ง จากนั้นครับก็ได้เหรียญทองอีก สอง สมัยติดต่อกันในปี สองพันสอง ที่บูซานและปี สองพันหก ที่โดฮา ในปี สองพันสิบ เนี่ยทีมลมกรดชายได้เหรียญทองแดง สองพันสิบสี่ สองพันสิบแปด ไม่ติด หนึ่ง ใน สาม และครั้งนี้ครับตั้งเป้าหมายไว้เยอะนะครับแต่กลายเป็นว่าเราได้แค่อันดับ สี่ เท่านั้น ต่างกับทีมหญิงครับที่เคยได้เหรียญทองมามี สอง ชุดที่เป็นตำนานในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ที่กรุงเทพมหานครและครั้งล่าสุดปี สองพันสิบ ที่กวางโจว จากนั้น สองพันสิบสี่ สองพันสิบแปด เราไม่ได้เหรียญรางวัลครั้งนี้ครับเราสามารถคว้าเหรียญเงินมาครองได้